สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ วันนี้ผมกลับมาเล่นเกม Saber Showdown ในบัญชีสำรองของผม บัญชี Smurf ของผมนะครับ เหตุผลที่ผมมาเล่น <laughs> ลิ้นพันอีกอะเหตุผลที่ผมมาเล่นบัญชีนี้ก็เพราะว่าผมจะมาทำ challenge คลิปจบเมื่อผมตาย ดูซิว่าผมจะฆ่าได้กี่คนกว่าผมจะตายนะครับ แล้วเล่นบัญชีหลักนี่พอ kill เยอะๆ หลายคนเขาจะหลีกเลี่ยงไม่รู้เพราะอะไร แต่ถ้ามาบัญชีนี้คิวยังอยู่เท่าไหร่ยังแค่500คนจะไม่เกรงใจที่จะตีผม โดยส่วนมาก โอเค อันนี้ผมจะใช้อาวุธในบัญชีนี้ผมไม่มั่นใจผมมีอาวุธอะไร <laughs> แต่ผมซื้ออะไรได้ดูสิ backhand ก็อาจจะดี nunchuck เอาอะไรดี whip ไหม เก็บไว้ก่อนดีกว่า ไป สวัสดีครับอ้าวผมใช้แบ็คแฮนด์อยู่นี่ มา คุณเป็นผู้โชคดีคนแรก ต่อไปผมได้1 kill แล้ว มีใครอีก มาอ้าวเฮ้ย เฮ้ยคุณ กลับมา กลับมาผมจะต้องตีคุณ เออ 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 สวยงาม ต่อไป2คนแล้วผมเก็บ2แล้ว ใครต่อ ผมตีไม่เกรงใจใคร challenge นี้ก็คือฆ่าทุกคน ไม่มีเกียรติยศในหมู่นักฆ่า เอาเฮ้ยโอ้โห เลือดเขารีกลับมาแล้วเพราะว่าเขาเพิ่งฆ่าคนได้ โอ้ผมลืมบล็อก โอ้ผมบล็อกแล้ว อ่ะ backhand นี่ damage มันน้อยมากเลยเนี่ยผมฟันเขาโดนหลายรอบแล้วกว่าจะตาย oh my god มาใครต่อ ฟันโอ้ย ผมมาตรงนี้จะโดนลุมไหมนะ เออ มา โอ้ คนนี้ใช้ cross guard ด้วยต่อ โอ้ โอ้ ผมคิดว่าคลิปนี้ผมน่าจะจบเร็วผมเพิ่งสังเกตว่าเขาเป็นแบบแคนเดียวกัน โอเค มา ผมฆ่าได้4คนเหรอ5คนผมไม่ได้นับลืมนับ โอ้โอผมโดนลุมเลือดผมจะหมดละ สวยงามเลือดผมกลับมาแล้วโอ้ย อ๋อ Shadow เจ้าจงจะโอ้ย <laughs> ผมโดนเตะลง โอ้ โอ้ย my god โอ้ วู้ โอ้ยผมโดนตบ วู้ มา โอ้ยมันเป็นหนอนเหรอตรงนี้ <laughs> เมื่อกี้ผมเห็นหนอนใช่ไหมตัวเบลเลอร์เลย วู้มา ตีไม่เลิกตีไม่เลิก ทุกคนจะมาเป็น กบผมคือ Dark Lord Dark Lord โดนตบ Dark Lord โดนเตะล้มโอ้ my god โอ้ผมเริ่มโดนลุมแล้วผมเลือดไม่มีแล้ว oh no หลบก่อน oh no ผมตายแล้วอ้าวเกิด อ่ะด่าน what มันด่านมันเปลี่ยนได้อย่างนั้นด้วยเหรอเนี่ย what <laughs> ผมรอดเพราะด่านเปลี่ยน oh my god มาเจอคุณแล้วล่ะ เอาเฮ้ยคนนี้ก็แจมเหรอผมไม่สนผมฆ่าทุกคนอ้าว Shadow เจ้ากลับมาแล้วเหรอ เอาเฮ้ยนั่นมัน ไอ้ K-pop Demon Hunter ป่ะเนี่ย จบ สุดท้ายผมก็ตาย RIP อ๋อ Shadow ก็ตาย โอเคคลิปก็จบแค่นี้ <laughs> สู้อย่างเดียวเลยผม โอเคถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ติดตามช่องผมด้วยนะครับถ้าอยากให้ผมทำ challenge อะไรใน Saber Showdown คอมเมนต์มาได้เลย บ๊ายบาย